น้าติงก็จะโดนบรรดาแฟนๆมวยปล้ำหลานๆทั้งหลายเนี่ยก็จะบอกว่าน้าติงเนี่ย ไม่รู้เรื่องมวยปล้ำ
ผมเนี่ยไปวันนั้นเนี่ยผมกะพากวันเดียวเลยมาเลอะเทอะเลยเอาแบบเละไปเลยแล้วรอบหน้าให้พ่อหาคนใหม่มาแทน
ก็ขนาดมันพากมันแปลนะน้าติงยังฟังออกอ่ะน้าติงก็พูดไป
เนี่ยคือเราฟังมันพูดอยู่แล้วเรากำลังพูดอยู่แล้วก็ขยันพูดอะไรนะ
แล้วชอบเอามือปัดไง
อ๋อเหรออะไร ผมก็ ฟังอยู่
ก็จะพาก
จะพูดทำไมอ่ะแล้วเขาหาว่าเราอ่ะไม่ให้เกียรติพ่อบ้างชอบแบบ หักหน้าพ่อบ้างอะไรเงี้ยบางครั้งอ่ะผมไม่ได้อยากหักแต่
การที่จะไปหาข้อมูล การที่จะไปหาแหล่งข้อมูลหรือการที่จะติดตามเรื่องของโซเชียลเรื่องข่าวสารอะไรต่างๆแทบจะไม่มีความสามารถเลยหนึ่งเราเป็นคนเก่าคนเก่าอะนะที่ตามข้อมูลโซเชียลอะไรไม่ค่อยทัน
แก่ยอมรับว่าเถอะ
แก่แล้วเว้ยเฮ้ยทำไมแก่จนเป็นพ่อคนได้คือตอนที่อย่างเงี้ยน้าติงก็จะโดน บรรดาแฟนๆมวยปล้ำหลานๆทั้งหลายเนี่ยก็จะบอกว่าน้าติงเนี่ย ไม่รู้เรื่องมวยปล้ำ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆซึ่งเราก็ไม่ได้เถียงนะอันนี้แหละครับพอได้ลูกชายมาตอนแรกก็ไม่ได้ ไว้วางใจเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ศักยภาพเฮ้ยแต่พอมาแล้วมันดีกว่าคนอื่น ที่เคยพากย์กับน้าติงเพราะว่าบางคนเอาแต่อ้าปากค้าง มันกับมวยปล้ำจนไม่ได้พากย์หรือบางคนก็เกรงอกเกรงใจที่จะพากย์แล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกชายไม่ได้เกรงใจน้าติงไง
ไม่ได้เกรงใจน้าติง
มันก็ไปของมันไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการเข้ากันได้ในขณะเดียวกันข้อดีของเจ้าปอเนี่ยเขาจะแปลแทบจะทุกบททุกอย่าง อันที่สองคือเขาตามเรื่องมวยปล้ำ เขาตามโดยเหมือนกับแฟนๆมวยปล้ำแล้วเขาจะมี เพื่อนๆน้องๆที่ชอบมวยปล้ำด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของเขาเนี่ยเขาส่งข่าวสารมวยปล้ำแม้กระทั่งในระหว่างภาคก็มีส่งเข้ามา ส่งข้อมูลเข้ามาแล้วก็คือน้าติงไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้เลย แต่เขาจะ มีข่าวสารมวยปล้ำ มาป้อนให้น้าติงรับทราบตลอดเวลา
เอาจริงๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเคยพากย์มาแล้วครั้งแรกตื่นเต้นจริงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเราเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเราคือมวยแทนว่าตอนนั้นมันมีดราม่านะครับถ้าจำกันได้นะผมไม่ขอพูดถึงนะดราม่าอะไรยังไงนะแต่ว่าผมต้องมาพากย์แทนเพราะตอนนั้นคือพ่อเนี่ยโทรหาใคร ไม่มีใครรับงานเลยสักคนเพราะน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์อ่ะแล้วแบบเขาก็หยุดยาวมันไปไม่มีใครมา แล้วก็คือมาพากย์ครั้งแรกกับพ่อเนี่ยผมไม่ได้ตามมวยปล้ำในตอนนั้นนะไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจอะไรด้วยซ้ำงงว่าแบบคือเกิดอะไรขึ้นแล้วใครเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้อะไรยังไงไม่รู้เรื่องเลย แล้วผมก็ต้องสารภาพตรงๆในวันนี้นะผมเนี่ยไปวันนั้นเนี่ย ผมกะพากย์วันเดียวเลย
ผมกะพากวันเดียวเลย
กะแบบ กูมาบ้าเลยกูมาตลกเลยมาเลอะเทอะเลยเอาแบบเละไปเลยแล้วรอบหน้าให้พ่อหาคนใหม่มาแทนในเมื่อเราไม่รู้เรื่องอ่ะเราก็เลยงั้นกูมาตลกเลยกู เลอะเทอะไปเลยปรากฏขับรถนั่งกลับมาด้วยกันพ่อคุยกับผู้บริหารตอนนั้นเขาชอบ <laughs> ผมก็เลยต้องมาพากย์ทุกวันถึงทุกวันนี้ผมก็แบบหายแล้วกูต้องมาพากย์แล้วอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับสนุกดีสนุกมากไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะแปลได้ขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งได้มาทำตรงนี้เพราะปกติเราก็เวลาจะแปลภาษาอังกฤษอะเราก็จะแค่ตอนเล่นเกมบ้างไม่มีอะไรทำก็เอาเนื้อเพลงมานั่งแปลเล่นบ้างอะไรแบบนี้แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราฟังแล้วเราต้องพูดออกมาต้องทำเสียงเป็นตัวละครตัวนั้นอะไรเงี้ยมัน เราจะทำได้ขนาดนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำก็ต้องยอมรับว่าการดูพ่อมาเยอะเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้หลายๆอย่างแล้วยิ่งทำงานกับพ่อมันไม่เกรงอ่ะมันไม่ได้รู้สึกแบบลองเปลี่ยนเป็นลุงคนอื่นเนี่ยผมอาจจะแบบไม่กล้าจะเล่นอะไรขนาดนี้ก็ได้
ลุงได้ไงเรา
ก็ลุงอยู่แล้วยังไงก็ตรงนี้ก็ลุงดังนั้นแล้วก็คือก็ พอยิ่งทำก็ยิ่งสนุกนึกออกไหมพอยิ่งทำมันก็ยิ่งรู้สึกแบบ พอเรามันเริ่มมาตามเนื้อเรื่องเริ่มมาอะไรเราก็ยิ่งสนุกไปกับมันอ่ะ เราก็เริ่มอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเช่นบางครั้งเราไม่รู้ชื่อท่าไม้ตายก็เปิดไปเรื่อยเปิดวิกิพีเดียเปิดแฟนดอมเปิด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 พอเจออะไรที่มันเอ้ยอ๋อเขาเป็นแฟนกันคนนี้เขาเกิดวันนี้อะไรอ๋อเราก็จะรู้แล้วเราก็อะไรที่มันเล่นได้ในตอนนั้นเราก็จะเล่นไปเลยเพื่อให้มัน เป็นข้อมูลอะถามว่าผมแม่นข้อมูลไหมเอาจริงไม่แม่นเลยนะผมจำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นแชมป์กี่สมัยไม่รู้จะจำไปทำไมในชีวิตนี้เพียงแต่ว่า
ก็ฟังซาวเอา
ก็ให้เขาบอกอะไรไปเป็นแชมป์มากี่วันอะไรยังไงบางครั้งเราก็ฟังผิดฟังถูกไปก็แล้วแต่ว่า เคยมีน้องคนหนึ่งบอกมาว่าเขาได้เคยเห็นผมพากย์กับพ่อมันเมื่อนานมาแล้วนะไม่ใช่ที่นี่นะเมื่อนานมาแล้วพากย์คู่กับพ่อแล้ว น้องคนหนึ่งบอกว่าผมคือคนเดียวที่พากย์กับพ่อแล้วมันลงตัว มันดู พ่อไม่ได้กลืนผมไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้ไปขัดพ่ออะไรขนาดนั้นผมก็เลยกูเอาความมั่นใจตรงเนี้ยซึ่งมีคนบอกกูแค่คนเดียวเนี่ยมามั่นใจตรงนั้นปะเติมความมั่นใจนั้นซะแล้วก็วันแรกก็ผ่านไปได้แล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้ครับ
ปัญหาคือมันชอบแย่งน้าติงพูดบางทีน้าติงก็พูดผิดพากย์ผิดเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่ามวยปล้ำมันจะเยอะไปขนาดไหนคือท่ามวยปล้ำพื้นฐานมันก็จะมี clothesline suplex อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันเริ่มมี Helluva Kick มีท่าอะไรของมันที่แล้วแต่เจ้าของท่าคือท่าเดียวอะแต่มันจะตั้งชื่อท่าของมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จำไม่ไหว นะแต่ ลูกชายเขาก็จะจำได้แต่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบางที โดยเฉพาะไมเคิลโคนี่แกก็เรียกผิดเหมือนกันแกก็แก่พอนะติงอ่ะมันก็จะมีการประสานงานกันโดยอัตโนมัตินะติงว่าอย่างนี้ดีกว่า DNA มันอาจจะใกล้เคียงกันแล้วก็เข้าใจในเรื่องของ บทรับบทส่งเช่นเขาก็จะกล้าที่จะขัดน้าติงกล้าที่จะแซวน้าติงเราอยู่ในวงการมานานเราพากย์มานานเรารู้ว่าถ้าเขากำลังพากย์อยู่หรือเขาพากย์ อะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไปจี้บอกเขาเอ้ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะไปขัด character เขาพอขัด character ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ งานพากย์ของเขาไม่เป็นตัวของตัวเองคือทุกคนถ้าทำตามสไตล์ของตัวเองแล้วพากย์ ไม่ว่าคุณจะพากย์ผิดพากย์ถูก กลุ่มผู้ฟังหรือกลุ่มลูกค้าเขารับฟังเขารับได้เขาก็จะรับคุณไปก็แค่นั้นเองนะครับ
คือผมจะรับหน้าที่เป็นคนแปล เพราะว่าก็พอฟัง sound ออกแล้วก็พอจะแปลได้แล้วก็พอจะเข้าผูกเนื้อเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปัญหาแรกๆก็คือนี่ก็ขยันพูดเหลือเกินไงเข้าใจปะคือเราก็ฟังมันอะเราก็ฟังไม่ค่อยจะฟังก็ต้องตั้งใจฟังมันแล้วนี่ก็ขยันพูดให้มันเถียงทับ
เขาก็ช่วยกัน
แล้วก็ มันพูดอะไรวะแล้วก็ขยันพูดช่วยไงใจดีไงอยากจะช่วยแล้วก็
ก็ขนาดมันพากย์มันแปลนะน้าติงยังฟังออกอ่ะน้าติงก็
เนี่ยคือเราฟังมันพูดอยู่แล้วเรากำลังพูดอยู่แล้วก็ขยันพูดอะไรนะ
พูดไป แล้วชอบเอามือปัดไง
อ๋อเหรอ ผมก็ ฟังอยู่
ก็จะพากช่วยกัน
จะพูดทำไมอ่ะคนเราก็แค่นี้ก็ฟังลำบากพอแล้วจะมาพูดแทรกให้มันฟังยากขึ้นอีกปัญหาที่สองก็คือบางครั้งเนี่ยผม จะเสริมข้อมูลหรือจะเสริมอะไรบางอย่างแต่เราไม่รู้ว่าพ่อพูดจบหรือไม่จบเราอะเดาไม่ถูก อยู่ตรงนี้มาเนี่ย ผมไม่เคยเดาได้ถูก 100% แล้วว่าพ่อจบหรือยังเพราะคนคนนี้เขาไม่มีแพทเทิร์น เขานึกจะพูดอะไรก็พูด นึกจะจบก็จบนึกจะมาก็มานึกจะหยุดก็หยุดผมก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเดาว่า พ่อกูจบหรือยัง ซึ่งบางครั้งเดาผิดก็คือพูดแทรกพ่อผลคืออะไรโดนคนดูด่าอีกว่า พูดแทรกพ่อทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่ากูไม่ได้อยากแทรกแต่กูไม่รู้ว่ากูต้องเข้าตอนไหนมึงเข้าใจกูด้วย
โอ้ทำไมพูดใจอย่างนี้
คือ อันนี้อึดอัดไงโดนด่าโดนหลายปีแล้วแล้วเขาหาว่าเราอ่ะไม่ให้เกียรติพ่อบ้างชอบแบบ หักหน้าพ่อบ้างอะไรเงี้ยบางครั้งอ่ะผมไม่ได้อยากหักแต่ บางครั้งพ่อเราก็ผิดจริงๆในแง่ของหนึ่งข้อมูล ผมก็ไม่อยากจะให้พ่อพูดผิดเพราะเดี๋ยวจะเป็น เป้าโจมตีของบรรดาผู้สันทัดกรณีทั้งหลายที่เขาจะชอบแบบ เอาพ่อผมมาด่าในเน็ตซึ่งคนนี้ไม่เห็นแต่ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกแบบ เราก็ไม่อยากให้พ่อเราโดนด่าเรื่องนี้เพราะ เราก็ต้องการปิดจุดอ่อนพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย อ่ะเราก็มา แก้ต่างให้เลยท่านพูดผิดปุ๊บเราก็จะบอกไม่ใช่ครับท่านี้ครับผิดคนครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนเขาก็จะเข้าใจผิดว่ามองว่าเราหักหน้าพ่อแต่ จริงๆแล้วเป้าหมายของผมเจตนาของผมคือไม่ได้ต้องการจะหักหน้าหรือบางครั้ง พ่อเล่นมุกอาจจะเผลอเล่นมุกอะไรที่มัน ในยุคนี้มันเล่นไม่ได้เช่นไปล้อเรื่องหุ่นอุบาทมากนะครับหุ่นเป็นโอ้โหช้างน้ำเลยอะไรเงี้ยคือ body shaming อะฮะอะไรเงี้ยคือ
โอ้ยไม่เคยพูดเลย
ย้อนกลับไปไหม
ปอแหม
ย้อนกลับไปไหม
เยอะไป
ย้อนกลับไปไหมล่ะ
ไม่มี
ผมถึงต้องเบรกไงว่าอย่าไปพูดเรื่องหุ่นก็เลยครับอย่าไปสนใจเรื่องหุ่นก็เลยครับอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ผมอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้แต่แค่ผมก็แค่รู้สึกว่า อะไรที่เราเบรกได้เราก็อยากจะให้เบรกในตอนนั้นเพื่อไม่ให้แบบ คือ get ไหมครับบางคนคือปล่อยให้เขาทำไปเลยวันไหนเขาโดนด่าเรื่องของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไงอีกปัญหาหนึ่งก็คือ คนนี้ เขาอยากทำเสียงแบบนี้กับตัวละครตัวนี้แต่ผมทำเสียงแบบนี้กับตัวละครตัวนี้ไปแล้วมันซึ่งมันคนละเสียงกันมันก็จะรู้สึกแบบ ทำไมไม่ไปด้วยกันวะบางครั้งมันก็จะทำไมไม่เอาตามคนทำเสียงอย่างผมวะก็เราทำเสียงมาก่อนแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็อะไรเงี้ยก็มันเป็นปัญหาเนี่ยขำๆครับไม่มีอะไรก็ คุยขำๆกันในงานอะไรเงี้ย คำว่ามวยปล้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะมาพากย์ก็ได้ครับมันต้องเป็นแบบน้าติงเท่านั้นที่จะพากย์ ผมก็คิดในใจว่านี่ขนาดกูนั่งพากย์กูยังแบบ อะไรของมึงวะ แล้วคนที่ไปเสียตังค์ไปดูในสนามอ่ะเขาคงแบบ นี่อะไรอ่ะ
บางคนเนี่ยตั้งใจอยากจะเป็นนักพากย์แต่มันพากย์ไม่ได้ ก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับว่าพากย์ไม่ได้ก็ไปทำอย่างอื่น
ถ้าตราบใดที่พี่ยังอยู่ตรงนี้พวกเองก็ลำบากว่ะเอาจริง